กี้ซียูสวัสดีครับนะครับนะคลิปนี้ กี้ก็นะครับจะขับรถยนต์เข้าไปหาแอนไนเนาะนะครับ วันนี้ตอนแรกเรานะครับตั้งใจว่าจะนะครับเก็บงานไฟ นะครับให้จบวันนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ช่วงเย็นก็จะไปทำการนะครับคัดแยกเสื้อผ้าก่อนออกเดินทาง นะครับ ไปสปป.ลาวพรุ่งนี้แต่ว่านะครับ นะเหล่าบรรดาคุณแม่นะครับที่ท่านนะครับมาเยี่ยมชม โอ้ยขออภัยพี่น้องนะครับ ประเทศเราแล้วเขาก็นะครับอยากไปไหว้พระนะครับ วัดที่นะครับเขาไม่เคยไปเนาะพี่น้องนะครับ โทรมาถามผมแต่เช้าเนาะผมก็เลย นะ อาสานะครับว่าอ่ะ นะท่านมาถึงบ้านถึงเรือนเราแล้วนะครับ ในเมื่อท่านนะครับ มีความประสงค์เราก็ ต้อนรับพาท่านนะครับ นะไปเที่ยวชมวัดแล้วก็ผมจะเข้าไปหาแอดนงแอดในหรือพี่บ่าวว่านะครับ จะยังไง นะครับเอาเพราะว่า คุณแม่นี่ 12 ท่านเนาะผมก็จะเอารถผมไปคันหนึ่งนะครับ แล้วก็ รถแอดในหรือว่ารถพี่บ่าวด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะนะทุกท่านก็ เดี๋ยวเข้าไปคุยกันนะครับ คุยกัน ตกลงกันข้างในก่อนเพราะว่าเราคุณแม่นี่ก็มาตั้ง 12 ท่านเนาะแล้วก็ นั่ง อาจจะไม่สะดวกนะครับ เราก็จะบริการท่านดีๆหน่อยนะครับ มาบ้านเราแล้วเนาะเราก็จะเป็นเจ้าภาพที่ดีหน่อยนะครับ นะเผื่อเรามีโอกาสได้ไปที่นะครับ บ้านของเหล่าคุณแม่นะครับ ท่านก็อาจจะต้อนรับเรานะครับ กลับมาอย่างดี นะครับ เราก็ประทับใจต่างคนต่างดูแลกันพี่น้องนะครับ บ้านเราเราก็ดูแลท่าน เราไปบ้านท่านท่านก็ดูแลเรานะครับ มันเป็นความสัมพันธ์ที่นะครับ ระหว่างนะพวกเรากับเหล่าคุณแม่นี่นะครับ ถึงจะรู้จักกันไม่นานแต่พี่น้องนะครับ เชื่อไหมนะครับ มันมีความนะประทับใจในกันและกันนะครับ ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวคุณแม่พี่น้องเอ้ย นะครับฉะนั้นแล้วนะครับเอกกี้ซียูคลิปนี้ก็จะขับรถนะครับ มาปรึกษากับทีมงานนะครับว่านะครับจะยังไงเนาะ นะเพื่อที่ว่านะครับ งานเราคงไม่ได้เข้าไปวันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เสร็จนะ หรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปก่อนคุยกันก่อนปรึกษากันก่อน เพราะว่าเราจะตัดสินใจคนเดียวมันก็กระไรอยู่ไม่ใช่เรื่องนะครับ เดี๋ยวพอเราพูดไปแล้ว เพื่อนฝูงไม่สะดวกนี่มันจะกลายเป็นว่า บังคับ ฝืนใจกันนะพี่น้องเนาะเราก็ปรึกษากันก่อนนะเบื้องต้นก็ เราคุยกันไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าสรุปยังไงแล้วเดี๋ยว นะครับเอกกี้ซียูนะครับจะแจ้งให้ FC ทุกท่าน นะครับได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาคุยกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับใกล้ถึงบ้านแอดไนแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งข่าว เล็กน้อยนะครับ เท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ